สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มกราคม 2563 นะครับ เนื่องจากโควิด การระบาดของโอมิครอนนั้นรุนแรงนะครับเซ็ตก็เลยลงตามหุ้นส่วนใหญ่นะครับกับตลาดส่วนใหญ่นะครับ ตอนแรกเช้าก็เปิดมาบวกเล็กน้อยนะครับพอมาตอนบ่าย ตอนนี้ก็วันประมาณบ่าย3โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็เลยบวกปิดลบลงไป 12.51 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,664.36 จุด ก็เป็นนั้นที่ยังคง sideway down นะครับ เพราะ sideway ไปด้านข้าง down ถึงด้านข้างนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่คงไปไม่ถึงที่ 1,700 นะครับ เราก็มาดูการสแกนหุ้นของเรากันว่าจะขึ้นจะลงนะครับ การสแกนหุ้นของเราจะสแกนเจอทุกครั้งหมายว่าจะเจอหุ้นที่มีโอกาสเป็นขาขึ้นนะครับ เราก็เป็นแนวโน้มที่เราสามารถเก็งกำไรได้นะครับ เข้าไปที่สแกนเลยนะครับ เราก็สแกนหุ้นโดยที่มี condition ดังต่อไปนี้นะครับ ก็มีราคาอยู่ในประมาณ0ถึง10 บาทถึง0ถึง10 บาทนะครับ ก็มี volume อยู่ 12 ล้านไอ้12,000นะครับ ก็คือ 12,000 นะครับ แล้วก็ถึง1 billion นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก0ถึง10 บาทนะครับ เราก็ต้องเป็น price action นั่นก็คือการปิดของล่าสุดก็คือต้องมากกว่าการเปิดของเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ขาขึ้นนะครับ แล้วก็ มี parabolic SAR นะครับ มี Lebesgue แล้วก็มีตัว linear regression แล้วก็มี Bollinger Band นะครับ ครบกำหนดทุกอย่างก็กด run screen นะครับ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า NRF นั้นก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคงเอาเหวี่ยงตัวขึ้นนะครับ แม้ว่าจะวันนี้ก็มีการขึ้นไปแบบกลัวๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าโผล่พ้นเมื่อวานนะครับ ก็จะให้ดูว่าทำไมเมื่อวานหุ้นวันนี้ถึงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของการขึ้นก็คือต้องดูที่แท่งเทียนนะครับ เมื่อวานแท่งเทียนเป็นแบบไส้เทียนอยู่ด้านล่างนะครับ นั่นก็หมายความว่าคือมีแท่งเทียนหนาอยู่ด้านบนแล้วมีแท่งเทียนมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งนั่นก็หมายความว่าราคาจะพุ่งกระโดดขึ้นมานะครับ ดูได้จากตัวนี้นะครับ ก็ดูได้จากตัวที่เป็นตัวยาวๆตัวนี้นะครับ ก็คือมีไส้เทียนยาวๆนะครับแล้วมีหัวอยู่ด้านบน ก็มีความหมายว่าในวันถัดไปหุ้นจะต้องเปิดกระโดดนะครับ ก็เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อเป็นสีเขียวก็ราคาก็จะมีการพุ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็มีการย่อตัวลงมา เนื่องจากว่ามีการขายครับแล้วก็มีการสะสมพลังนะครับในส่วนที่สูงนะครับ ก็มีการขายทำกำไรแล้วก็สะสมพลังกันนะครับแล้วในวันถัดมาก็จะเป็นลักษณะของแท่งเทียนอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาในวันถัดมาก็เลยต้องเป็นสีแดงนะครับ แล้วพอมาเป็นสีแดงเสร็จก็ยังมีหางมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างฉะนั้นก็เลยทำให้วันต่อมาก็มีแรงกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วก็มี volume เข้ามานะครับพอดีด้วยกับจังหวะที่ volume เข้ามาก็เลยทำให้ราคากระโดดขึ้นไปเหนือครับแล้วก็ลักษณะก็ตัวนี้ก็มีไส้เทียนอยู่ด้านบนนั่นก็หมายว่าในวันถัดไปนั้นราคาก็จะย่อตัวลงมานะครับดังนั้นตัวนี้ก็ราคาถ้าจะเข้ารับนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 9.03 นะครับแล้วก็จังหวะที่จะออกต่อต้านหมายว่ามีแรงต้านก็คืออยู่ที่ 9.19 นะครับผมประมาณนี้นะครับ 1 19 หรือ10 นะครับรอรับที่0 รอรับที่ 9.00203 นะครับสำหรับตัว NFT นะครับตัวนี้ก็ลักษณะก็ยังคงเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่เข้าก็ยังไม่ควรที่จะเข้านะครับรอจังหวะให้เขาลงมาที่ประมาณ 7.15 ก่อนค่อยเข้าก็ได้นะครับก็รอนานนิดนึงครับหมายความว่าการเล่นหุ้นเราไม่ต้องรีบใจร้อนที่จะเข้า ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะแพ้เราจะเข้าทำไมถูกต้องไหมครับถ้าเราจะเข้าเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องได้กำไรเท่าไหร่เท่านั้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ลักษณะ sideway up ขึ้นไปนะครับตัวนี้ถึงจะเป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอย่างแท้จริงก็สมควรที่เข้านะครับ แม้ว่าราคาจะอยู่สูงแล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงที่ประมาณสักราคาที่ประมาณ 8.44 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวรับนะครับ แนวรับสำคัญนะครับ ก็อยู่ที่ 8.4 ถ้าร่วงกว่าต่ำกว่านี้ก็ไม่ควรจะเข้า หรือว่าถ้าถือไว้ก็ควรจะตัด cut loss นะครับ เนื่องจากว่าราคาก็ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ามันยังขึ้นได้อีก เพราะว่ามันยังไม่ถึงตัว Bollinger Band ตัวหุ้นที่ราคาที่ถึง Bollinger Band ด้านบน หรือว่ามีเกินขึ้นไปนะก็ราคาก็จะร่วงกลับลงมาอยู่ที่ Bollinger Band นะครับ ก่อนที่จะ sideway แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับนี้ก็คือมี linear regression ไปในทาง sideway up เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆไปที่ 9.10 ได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 8.44 นะครับ แล้วก็ตัวที่ทำกำไรใกล้สุดนะครับ ก็จะไปที่ 8.63 นะครับ คือตัวนี้นะครับวางตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าพอเก็งกำไรได้เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าถือยาวก็สามารถที่จะปล่อยให้ถือยาวได้นะครับ ถ้าเกิดท่านสามารถปล่อยให้เขาลงมาได้แบบนี้นะครับ คือเขาจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบของเขานะครับ กรอบตัว linear regression ก็คือกรอบตัวนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ โดยหุ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดเขาจะเปลี่ยนลงมาด้านล่างปุ๊บแล้วเปลี่ยนแนวของ linear regression ให้ sideway down นั้นก็คงยากนิดหนึ่งแต่ก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก็ยังคงทำกำไรนะครับ เนื่องจากในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะราคาขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีไส้เทียนข้างบนข้างล่างนะครับนี่ก็มันหมายความว่ามีการแรงต่อต้านนะครับสำหรับการสั่งซื้อตัวนี้ก็คือมีการสั่งซื้อทั้งขายนะครับ แต่ประเด็นคือมีแรงขายไอ้แรงซื้อมากกว่านะครับ เนื่องจากดูกับ volume นะครับ volume ก็ยังคงเข้านะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคงมี volume เข้า เพราะฉะนั้นราคาก็ต้องมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้อีกนะครับสำหรับตัว PLANB นะครับตัว QTC นะครับตัวนี้ก็หลังจากที่มีแรงอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเขาสามารถที่จะกลุ่มแล้วก็ sideway ราคาไหลขึ้นไป แล้วก็มีแรงขึ้นไปแนวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะกลับตัวทั้งหมดของตัว linear regression ตัวนี้นะครับจะกลับด้านนะครับ ก็จะกลับด้านเป็นแนวแนวก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้เราต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับให้เขามีราคาไหลขึ้นไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการกลับของตัว linear regression ถือว่าเป็นการ rebound ในรอบใหญ่นะครับสำหรับตัวราคาของ QTC ตอนนี้ถามว่าถ้าเข้าลงทุนตอนนี้เราก็จะได้กำไรยังไงนะครับ ก็เข้าตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเกินตัวที่คาดหวังไว้แล้วนะครับ ก็คือปกติก็คือรอเข้าที่ประมาณ 6.5 54 55 นี่ครับซึ่งมันอยู่เหนือตัวเส้นBollinger Band นะครับคือเส้น Bollinger Band มันสูงแค่ 6 6.55 นะครับแต่ตัวนี้เลยขึ้นไปอีกนะครับมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปนะครับถ้าเข้าที่ประมาณ 6.70 แล้วก็นิ่ง ๆ อยู่ตรงนี้นะครับในวันถัดมาก็มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปอีกนะครับเนื่องจากว่าดูของเดิมนะครับแท่งเทียนหนาขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาทำ new high ในรอบหลายหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะ sideway down ลงมาแบบนี้ หรือว่าจะขึ้นไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเราก็มองให้เป็นทางบวกไว้นะครับว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นไป เพราะถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้เราก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ประมาณ0จุดเข้าไปที่0 6.70 เราก็ตั้งไว้ที่ 6.66 ก็ได้นะครับเป็นแนวออกของเรานะครับก็จะเป็นทั้งอาจจะเสี่ยงมากนะครับ เพราะว่าคือการเล่นหุ้นมันต้องมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องมีความกล้านิดหนึ่งในการลงทุนนะครับ แต่ก็อย่าตั้งให้มันมาห่างมาก เพราะว่ามันจะสูญเสียเยอะนะครับ เราก็เอากำไรประมาณนี้นิดหน่อยนะครับ ก็ใกล้ๆนี้นะครับ ก็ประมาณสักขึ้นไปที่ 0.69 นะครับราคาก็จะเหวี่ยงขึ้นไป ตัวนี้ก็จะเป็นแนวโน้มว่าถ้าเกิดดูจาก time frame ต่างๆ ก็จะเห็นว่าเขากำลังจะเปลี่ยนแนวนะครับ ก็คือมี 2 ด้านจริง ๆ ตรงนี้ก็สิ้นสุดน่าจะสิ้นสุดของการลงขาลงชัดเจนแล้วครับ ต่อไปก็เป็นขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะเปลี่ยนตัว linear regression ตัวนี้ให้เป็นแนวนี้นะครับ กลับไปแนวนี้ถ้าเกิดสามารถกลับเปลี่ยนกลับขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้ราคาจะพุ่งขึ้นสูงมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแนวโน้มสายขาขึ้นแบบชันทันทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยเขามีตัวที่เป็นรอรับที่จะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป รอให้เขามีราคาขาขึ้นไปให้ถึงจุดจุดหนึ่งก็ได้ ประเด็นก็คือว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เริ่มท่านน่าจะเริ่มลงทุนได้ ถ้าเกิดเราลงทุนตรงนี้แล้วรอให้เขาราคาไหลขึ้นไป เราก็ไม่แน่ใจว่าเราก็อาจจะเขาเรียกแทงไปทางดีไว้ก่อนนะครับก็เป็นการเสี่ยงนะครับก็คือว่าถ้าเราแทงไปทางดีไว้ก่อนเขาก็กลับตัว linear regression แล้วก็พุ่งขึ้นไป อันนี้ไม่แนะนำให้ ลงทุนหรือว่าตามเพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเราก็ต้องดูเทรนของเราไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเทรนขาลง แต่ราคาหุ้นมันพุ่งขึ้นไปตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาอีกแนวทางหนึ่งป้องกันเอาไว้นะครับทั้ง2อย่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ต้องการที่จะเสี่ยงก็ไปหาเล่นหุ้นตัวถัดมานะครับตัวต่อๆไปนะครับอันตัวนี้ก็ยังไม่แนะนำให้เข้าเสี่ยงนะครับเนื่องจากว่าราคานั้น ก็ยังคง sideway down เหมือนเมื่อสักครู่นะครับก็คือราคาส่วนใหญ่ก็จะ sideway down ลงมาข้างล่าง ตามตัวเส้น linear regression นี้นะครับกรอบ linear regression เพราะฉะนั้นนี่แม้ว่าราคาก็ยังจะพุ่งขึ้นไปนะครับราคาปิดเต็มแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 5.05 ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแนวรับที่อยู่ที่ 5.05 นะครับ 5.05 หรือ 1.00 นะครับนี่ก็เป็นแนวรับนะครับอันนี้ก็คงจะย่อตัวแบบนี้นะครับในวันถัดไปก็ต้องดูที่ volume ว่าจะมี volume เข้าหรือเปล่า ถ้าไม่มี volume เข้าเขาก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับซึ่งตัวนี้นั้นอยู่เหนือ parabolic นะครับอยู่โซนด้านบนของตัว Bollinger Band แล้วก็ยังอยู่เหนือตัวที่เป็น linear regression นะครับประเด็นก็คือว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะ sideway down ลงมานะครับก็ระมัดระวังในการเข้าทำกำไรนิดนึงนะครับนี้ถ้าเกิดท่านถือไว้แล้วก็ปล่อยให้เขา take profit run ไป แต่ถ้ายังไม่ถือก็ไม่แนะนำให้เข้านะครับ ตัวถัดมานะครับ NCL นะครับ NCL นี้ก็ลักษณะเช่นเดียวกันคือ sideway down ประเด็นคือราคามันพุ่งขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดนี้เราก็เห็นว่าเขาจะมีแต่ราคา sideway down นะ เดี๋ยวต้องลองปรับปรุงตัวสแกนของตัว linear regression ดูนะครับ ว่าจะหายังไงให้มีแต่ตัวขาขึ้นเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงมีโอกาสขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามี volume เข้านะครับ ก็เลยเปิดกระโดดขึ้นไป แล้วก็จากหุ้นทั้งหมดที่เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียว ในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไป แล้วก็อาจจะสามารถกลับแนวของ linear regression ได้นะครับ ก็ภาวนาให้กลับแนวไปนะครับตัวนี้ก็ถ้าท่านยังไม่ลงทุนก็ไม่แนะนำให้เข้านะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่เสี่ยงนะครับ ตัวนี้มีโอกาสนะครับ เนื่องจากว่าราคาก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ตาม ตัว linear regression นะครับแม้ว่าวันนี้ก็จะเป็นการสลัดเมาตัวนี้ก็เป็นตัวที่ แนะนำให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านจะเข้านะครับ ก็เข้าถ้าเกิดเข้าไปก็กำไรก็รวดเร็วนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเข้าเช้าเราก็ตั้ง loss ไว้บ่ายก็อาจจะ cut loss ออกมานะครับ เพราะว่าราคาเขาสวิงขึ้นไป แล้วก็สลัดเมาลงมานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับหลอกเมาให้มีคนเห็นนะครับ เป็นได้ 2 อย่างคือจะทิ้งเขาจะทิ้งหรือว่าเขาจะทำให้ตลาดเห็นว่ามีราคาพุ่งขึ้นมานะครับ ก็ดูจากแนวโน้มก็จะคงมี volume เข้านะครับ แล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวเช่นเดียวกัน คือมันก็ทำใจยากนะครับในการเข้าทำตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือทุกหมดก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเราจะหาหุ้นเข้ายังไง แล้วก็จะหาหุ้นที่ทำกำไรยังไงนะครับดังนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวถัดมานะก็ NBC นะครับ ก็จะเห็นว่าทุกตัวนั้นก็คือมีตัวการสลัดเมานะครับ ราคา volume เข้ามาอย่างรุนแรงนะครับ volume เข้ามาอย่างรุนแรงแต่มีการพุ่งขึ้นไป แล้วก็มีการสลัดเมาลงมา ราคาก็ตกอยู่ในกรอบของตัว linear regression นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคงจะต้อง sideway ต่อขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าอยู่โซนบนอยู่เกาะกลุ่มด้านบนของตัว Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Bollinger Band ยังคงขึ้นนะครับ ก็ยังคงมีราคาค่อยๆขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 1.30 นะครับ ตัวนี้ราคาถัดไปก็น่าจะประมาณสัก 1.3 33 34 35 นี่นะครับ ก็จะไหลขึ้นไป sideway ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ที่ volume จะเข้าหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็มาที่ตัว JSP ก็ลักษณะก็เปิดกระโดดขึ้นมาหลายครั้งนะครับ จะเห็นว่าถ้าเปิดกระโดดขึ้นมาเป็นสีเขียว ในวันถัดไปก็มีโอกาสเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็เปิดกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นสีเขียวยืนเหนือตัว parabolic นะครับ แล้วก็อยู่เลยเส้นด้านบนของ Bollinger Band นะครับ แล้วก็อยู่เหนือตัว Linear regression อีกต่างหากนะครับ ราคาตัวนี้ก็จะเปิดกระโดดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสเปิดขึ้นไปที่ประมาณ 0.96 นะครับ แล้วก็ราคาก็น่าจะขึ้นไปเลย 1 บาทนะครับ ก่อนที่จะร่วงโรยตัวลงมานะครับ เพื่อสลัดเมาแต่อันนี้ก็คือว่าการซื้อสะสมแล้วก็ค่อยขึ้นไปเรื่อย แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขาเริ่มมีการทิ้งแล้วครับ ก็มีการทิ้งเป็นการขายเป็น volume การขายนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอยู่โซนสูงนะครับ แต่ถามว่าทำเป็น VI ได้ไหมหมายว่าซื้อแล้วทิ้งยาวได้ไหมได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาก็จะวิ่งจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราเก็งกำไรก็คือราคาตอนนี้ไม่เกิน 1 บาท สุดท้ายราคาถัดไปก็อีกประมาณสักหลายเดือนก็จะไปที่ 1.12 บาทได้นะครับ ฉะนั้นก็ JSP ก็ถือว่ายังคงถ้าเกิดท่านซื้อแล้วก็ปล่อยให้เขาไหล profit ไปนะครับ ก็ take profit ไหลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าท่านจะพึงพอใจในกำไรท่านก็ short ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวรับแนวทำกำไรในหุ้นต่างๆนะครับ แต่โดยรวมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวที่ยังคงทำกำไรได้ไม่มากพอนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของหุ้นนั้นเกินงามไปแล้วนะครับ หมายความว่ายังอยู่ในจังหวะที่สูงเกินไป ยังไงก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับยังไงฝากแชร์ กด Subscribe กดเสียงกระดิ่ง กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ